สวัสดีครับวันนี้นะครับขอรีวิวสินค้านะครับเป็นตัว X Air นะครับ สิบหก Channel นะครับก็ มาดูนะครับว่าในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับที่ผมลงขายใน Facebook นะครับชื่อเฟซหงษาอนันตศักดิ์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาชมนะครับทั่ว ทุกจุดนะครับ ท่านจะ ได้ไม่ต้องลังเลกับเงินที่ท่านจ่ายมานะครับซื้อ อุปกรณ์นะครับ ต้องคุ้มค่าที่สุดครับทุกอย่างต้องคุ้มค่าที่สุดนะครับเน้นย้ำนะครับ ก็มีจุดที่มีรอยนะครับ มีการ เจาะเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ เงินที่ท่านจ่ายมานะครับกับ ราคาสินค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ โอ้โหนะครับในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ โกงไม่โกงไม่รู้ครับแต่ท่านไหนที่สนใจสามารถมาลองได้นะครับ ครับก็ตามหน้างานครับ สินค้าตามหน้างานนะครับ ตัวนี้ สินค้าตามราคานะครับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขออนุญาตรีวิวนะครับ เอ่อ input นะครับใช้โทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อนะครับในระบบบลูทูธกับ Effect Tank G นะครับ แล้วก็ปล่อยเสียงไปผ่านช่องโฟนนะครับ ปล่อยไปสู่ตู้แอมของเรานะครับเป็นตู้แอม Fender นะครับสำหรับเล่นกีตาร์นะครับเพื่อทดสอบนะครับด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ ด้าน ข้างหลังเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มีสติกเกอร์บูเช่อะไรนะครับเพราะว่า คาดว่านะครับจะเป็นตัว ตัวไม่ใช่ของบูเช่นะครับ ก็เป็น X Air นะครับใช้ระบบ ในการเชื่อมต่อนะครับก็ใช้แอปเดียวกันนะครับ อย่างนะครับขออนุญาต นี่นะครับก็เราก็ใช้เข้ามานะครับ แล้วก็เชื่อม Wi-Fi นะครับจากตัวมิกนะครับ ใช้ Wi-Fi จากตัวมิกนะครับก็คือเสาสัญญาณตัวนี้นะครับ select มาในช่องนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งรหัสนะครับแต่ถ้าใครจะต่อกับเราเตอร์ก็เซตมาฝั่งนี้นะครับโอเคนะครับ มีช่อง MIDI in out นะครับ ยู เอส บี นะครับ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นค่าให้เราแบบนี้นะครับ แล้วก็มาแตะที่ตัวนี้เลยนะครับ X Air สิบหก ครับ เป็นรุ่นแหลกนะครับอ่ะก็จะให้ดูนะครับสัญญาณสัญญาณเข้าก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองให้ดูทุก channel เลยนะครับว่า สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคครับขออนุญาตถอดนะครับถอดเลยนะนี่ยังไม่ได้มิวนะครับ ไปที่ช่องที่หนึ่งครับที่หนึ่งเนี่ยเซตเป็นไมค์เนาะอาจจะมีเอฟเฟกต์เข้ามานะครับอ่ะลองฟังดูครับ เนี่ย
วาสนา
เดี๋ยว mute เอฟเฟกต์นะครับ
ก็คงสิบ่ได้กอดอา
เอฟเฟกต์ mute ไว้เลย
ยมีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อ
ตัวนี้ ตัวนี้มีออกอยู่ทั้งหมดสี่ออกนะครับ
ข้าวกะเพราข้างทางอีแม่ก็พา
โอเคนะครับต่อไปลูกอ่า เอาช่องที่สองขึ้นให้พ่อหน่อยลูก
ตัวไหน
อ่าป๊าเนี่ยเอาเสียงขึ้นให้ป๊าหน่อย
ตัวไหน
จ้า ค่อยๆเด้อลูกเด้อ
เอ้า
ค่อยๆเด้อ
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกช่วยรีวิวนะครับ ไอช่องสองลูกช่องสองลูก ใช่แล้วและเอาขึ้นไปลูก
พิเศษสาวสวยหน้าตาดีหน้าเวทีทุกท่านเลยนะจ๊ะ
อืม
ขอบคุณครับ ไม่คืนนะ
ปกตินะครับ
ไม่คืนนะ
เอาลงครับเอาลงหน่อยลูกเอาลงเอาลงสุดเลยลูกเอาลงสุดเลย อ่า เนี่ย ลูกสาวนะครับสามปีครับ <laughs> ครับสามปีนะครับเนี่ยก็มาช่วยมิกได้นะครับเพราะว่าใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายนะครับ อ่ะลูกเสียบเข้าไปป้าจำๆนี่ลูก เสียบเข้าแน่นๆเสียบเข้าไปลูกเสียบเข้าอีกเสียบเข้าอีกเออเนี่ยครับเวลาเสียบมันก็สิแน่นนิดหน่อยนะครับ ไฟ วี ยู ขึ้นแล้วนะครับอ้าเอาเสียงขึ้นลูกช่องสามเด้อลูกเด้อ ช่องข้างกันนะลูกเห็นไหม ข้างๆกันนี่ลูกอันนี้ช่องสี่นะครับเอาช่องสามนี่ลูก นี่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 ข้างๆกันนี่ลูกอืมเด้อ ขึ้น ขึ้นนี่
ไอ้ขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้
ปกตินะครับ
กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า
อ่าเวลาเราเซตก็สามารถ
อยากได้เอียงก็จังเคยสร้างสู่เอา
ใส่อีคิวอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ
อายอยากแต่ เจ้า
ก็ใส่ก็แล้วแต่นะครับ
อายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างอยู่สุขแค่ข้าวกะเพราข้างทางอีแม่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้
เลือกใช้นะครับ นะครับ
กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้เอียงก็จังค่อยสร้างสู่เอาอายอยากแต่เจ้า
นะครับขออนุญาตเซฟเวลาด้วยนะครับต่อไป channel ที่ สี่นะครับ นี่ดันไว้กับคีย์บอร์ดนะครับ
ป๊าป๊า
channel ที่สี่ครับ
ป๊าป๊า
ไฟเข้ามาแล้วนะครับ
มันดับเอง
ครับไม่เป็นไรลูก สี่ครับ
ตัวนี้มันดับเอง
ขอบคุณสำหรับแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม
รอ โอเค สี่นะครับต่อไปไปห้านะ ห้าครับห้ามาแล้ว
น้องไอรี่นิตยาครับ
โอเค ต่อไปหก สิบหกแล้วก็มาหกครับ
ก็ไร้ซึ่งแมงดง
โอเคเจ็ด ใครที่ยังลังเลนะครับ
ง
โอเคนะครับ
เปรียบใจเขา
อันนี้คือลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวปลดลิงก์ให้นะครับที่
เจ้า ท่าน
input เขาจะมีช่องลิงก์นะครับแล้วก็ปลดลิงก์เลย yes นะครับ
วันนี้ท่านบอก
อันนี้ก็เป็นอิสระแล้วครับ โอเคนะ ใครอยากลิงก์ก็ลิงก์นะครับ
เจ้าจำ
ปล่อยไฟ
หากว่าเจ้าใจพังเพ
อ้าวลงครับต่อไป
หนูชอบ หนูชอบ
แต่ช่อใบเบ่งบานอีกครั้งจำ
มาลูกมันสีลมมันสีลมลูกมันสีลม
หอมใบ
โอเคเนาะ ต่อไปครับ ที่ช่องเก้าครับ ที่เก้าไฟมาแล้ว
คิดมองเขา
ไป ไป ช่องที่สิบ
ที่เบอร์
ให้เป็นเจ้าเลือกงาม
ป๊าป๊าหนูอยาก เอาข้างนี้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นลูก
เลือกเสีย
ช่องที่สิบเอ็ด
คืนกลับมาหัก เจ้าขอ
ไปสิบสอง
เราไว้ที่นอกแล้วกันนะคะ
เอาลูกเอาเสียงขึ้นไปเนี่ยสิบสามแล้วนั่นเด้อ เอาขึ้น โอเคเอาลงลูกเอาลงเอาลงไป ลงสุดเลย สุดเลย สิบ สิบสี่ เสียงขึ้นครับ
อย่าไปฝืนไปเบือนกัน
อืมโอเคเนาะ สิบห้าบัดสิบห้ากับสิบหกสิเป็นสองห้าสี่เลยครับเด้อ เอาคืนลูกเอาคืน
ป่าเจ้าก็อย่า
อืม ตอนนี้
เอา
ตอนนี้เราลิงก์ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวปลดลิงก์ให้นะครับเนี่ยก็ปลดตรงนี้นะครับปึ๊บ
เออ
ไปบ้านพี่ต้นแตกช่อ
นะครับโอเคมันก็จะเป็นอิสระนะครับ โอเค ไปช่องสิบหกช่องสุดท้ายนะครับ อืม โอ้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 
ใจ
โอเคเนาะ
เจ้าดอกจัน
ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นช่องเอฟเฟกต์นะครับที่ตั้งไว้นะครับที่จะ in เข้าใน ส่วนของ main นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ช่อง
ป๊าป๊า
Hongsa Studio อะไรลูก
เกม เกม
เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
แล้วเกมไม่มีนะ
รออ่าบ๊ายบายเลยลูก
บ๊ายบาย
ขอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ขอบคุณที่ติดตาม
บายนะครับก็พวกเราก็จะเป็นส่วนของดนตรีนะครับสวัสดีครับ